นี่คือสวรรค์และแค่เราคิดอะไรปั๊บอะทุกอย่างจะมาปุ๊บเลยอะ daddy นี่หนูบอก daddy ใช่ไหมว่าหนูอยากกินอาหารใต้อะทำไมทำบุญมาดีอย่างนี้เขารู้ได้ไงเห็นว่าเขาแอบส่องไอจีเรา
สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ รายการใหม่ของมะปราง Maprang Story ขอบคุณทุกคนนะคะสำหรับกระแสตอบรับ ยังไม่มีกระแสเลย <laughs> เป็น channel ส่วนตัวของมะปรางเลยค่ะ ที่มะปรางนะคะ จะพาทุกคนไปเที่ยว เที่ยว เที่ยว เที่ยวแล้วก็กิน กิน EP แรกของเราที่นี่เลยค่ะ Phuket สาว Phuket อย่างเราก็ต้องมา Phuket สิถูกไหมคะ ที่นี่นะคะเป็นรีสอร์ทที่พิเศษมากๆทุกคนค่ะ เพราะว่าจะไม่ค่อยคุ้นตาสำหรับคนไทยเท่าไหร่ รีสอร์ทแห่งนี้เปิดให้เฉพาะนักท่องเที่ยวต่างชาติเข้าเท่านั้นเขาไม่ได้ทำการตลาดกับคนไทยเลย โควิดนี่แหละ นักท่องเที่ยวต่างชาติเข้ามาไม่ได้นะคะ ก็เลยเป็นโอกาสทองของเราที่เราจะได้มาเที่ยวที่นี่ อันดารารีสอร์ทรีสอร์ท6ดาวของ Phuket จ้า เดี๋ยวจะพาไปดูวิลล่าส่วนตัวนะจ๊ะ มันคือแมงอะไรกิ๊ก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 ถึงแล้ว ตอนนี้นะคะเราอยู่ในห้องที่เป็นแบบวิลล่า 11 เป็นวิลล่าของเราโดยเฉพาะ ดูสิคะ โอ้ยน่ารักไหม Welcome back อันดาราทีมค่ะ นี่เป็นวิลล่า 11 ที่แบบยุโรปมาที่แบบซุปเปอร์สตาร์คนดังเข้ามากัน เราจะพาไปหาอะไรทานกันค่ะ เขาบอกว่าข้างในวิลล่านี้นะคะ ถ้าเกิดว่าเราจองที่พักเป็นวิลล่าใช่ไหม ที่วิลล่าเนี่ยจะมีแม่บ้าน แล้วก็จะมีเชฟส่วนตัวให้เราด้วย ไปดูกัน ลืมบอกทุกคนเลยอะค่ะว่าการแต่งตัววันนี้นะคะ เรามี inspiration มาจากยาย่านะคะ อย่าเรียกว่า inspiration เรียกว่าเอาชุดยาย่ามาเลยนะคะ ยาย่าก็จะมาแบบกินข้าวเที่ยงกับพี่ๆแม่บ้านค่ะ ประตูทางไหนก่อน กลิ่นหอมมากค่ะทุกคน หอมมากเลยอะ เชิญค่ะเชิญค่ะ เห็นไหมด้านหลังก็จะเป็นห้องหนึ่งห้องค่ะ คือตรงนี้เป็นห้องกินข้าว ห้องกินข้าวห้องรับแขกของเราเห็นไหมเป็นบ้านเราต้องมีห้องรับแขกเราต้องมีห้องกินข้าวและตรงนั้นก็เป็นห้องครัวแล้วก็มีพี่ๆเนี่ยนี่เราเห็นแล้วยาย่าคิดว่าชุดนี้เหมาะกับที่นี่ เพราะว่ายาย่าดูมาว่าที่นี่เป็นแนวแบบไม้ๆสวยๆโถงๆกันแกรนยาย่าก็เลยคิดว่าตัวเองจะต้องเล่น ใหญ่แบบนี้ ทุกคนก็จะได้เห็นยาย่า ปะ ฝากเนื้อฝากตัวฝากท้อง3 วัน 2 คืนนะคะโอ้อันนี้เป็นเมนูอะไรคะพี่ทาทาคะ
มีหมูย่างแล้วก็มีส้มตำไทยแล้วก็มีผัดไทยกุ้งสด
น่าทานมาก
<laughs>
ทุกจานไม่ว่าจะเป็นอาหารไทยอาหารฝรั่งจะต้องมีดอกไม้ตกแต่งของเราอะคะเราทำ
ของเราค่ะที่สวน
ปลูกเอง
ของพี่ทาทาบ้างแล้วก็ของเพื่อนบ้านบ้าง
อุ้ย
มะเขือพริกตรงนั้นก็คือที่สวนหมดเลย
ออร์แกนิกหมดกินได้ด้วย
กินได้ค่ะ
เอาล่ะ
<laughs>
ดีกว่า อุ้ยยาย่าไม่เก็บอาการเลยอะ อร่อยตบโต๊ะกินกันนะคะ ทุกคนค่ะเราเช็คอินเรามีวิลล่าใช่ไหมคะเราเช็คอินตรงวิลล่าเราได้เลยถ้าเป็นห้องอย่างอื่นต้องไปเช็คอินที่ล็อบบี้แต่ว่าตอนนี้กำลังนั่งรถเรียกว่านั่งรถ shuttle bus เนี่ยนะคะ จากที่วิลล่าไปที่ล็อบบี้เพื่อที่จะไปถ่ายรูปค่ะทุกคนเพราะว่าตรงนั้นอะทำการบ้านมาแล้วว่าแสงสวยตกแต่งก็สวยแล้วก็เหมาะกับชุดนี้มากวันนี้เราต้องได้รูปลง IG จ้ะ ครั้งที่แล้วอ่ะมาแล้วแต่ว่ายังไม่ได้ช็อตสวยๆตรงนี้วันนี้เราก็มาแก้อีกทีนึง มุมนี้แหละทุกคนที่เราอยากได้นี่คือ reception ของที่อันดารานะคะทุกคนคะมาถึงแล้วต้องมาหาน้องดอลลี่นะคะที่สำคัญฝึกภาษามาก่อนนะทุกคน ดอลลี่ smile
ไม่ห้ามหน่อยเหรอคะตากล้อง
ไม่ห้ามค่ะ
ส่วนในลุคนะคะ วันนี้นะคะมาเป็นลุคแบบกินแบบ afternoon tea British หน่อย เป็นคนยุโรปมากิน afternoon tea ก็จะเป็นชุดแบบซิลๆอะค่ะ ตัดกับความเป็นไทยๆของที่นี่ ก็คือทำการบ้านมาแล้ว เปิดเล็บมาแล้วนะคะ ใส่ซิลวิ่งเริงร่าอะไรอย่างเงี้ย เราก็จะได้ภาพแบบกระโปรงสะบัดในพื้นที่ที่มันใหญ่ๆกว้างๆ เราก็จะทานอาหารที่แบบว่าเป็นชั้นนิดนึง ชั้นบนจะเป็นเค้กค่อนข้างฝรั่ง ส่วนถัดออกมาอีกนิดเดียวนี่เป็นขนมพื้นเมืองของ Phuket เลย ขนมพริกเอย ขนมแบบเต่าซ้อ จริตมาแล้วเหรอแม่ ยกสะโพกไม่หายเลยอะตอนเนี้ย อร่อยค่ะ <laughs> นี่ชาหรือกาแฟอะ อย่าบอกนะ ว่ากาแฟน้ำส้ม ทำไมทำบุญมาดีอย่างนี้ เขารู้ได้ไง เห็นว่าเขาแอบส่องไอจีเรา เขารู้ได้ไงว่าเราชอบกาแฟน้ำส้มอะแล้วข้างบนตกแต่งด้วย ส้มอะส้มแห้งอะค่ะ burn แบบ burn น้ำตาลนิดนึงอะมันจะหอมกลิ่นไหม้ๆอยู่ด้านบนน่ะ โอ๊ย มีความสุขจังเลยชอบมากเลย ชื่นค่ะ ก็จะถ่ายรูป สวยๆจังเลยว่าดูผิวไหว คือแบบเอ้ย อะไรนะคะ ฮะ ไม่ได้เชื่อ <laughs> ข้างหลังภาพ ก็เป็นอย่างนี้แหละ <laughs> ข้างนอกมันร้อน สวยนะ มันสวยแต่ร้อนไงขนมเนี่ย ชอบต้องชอบ ทุกคนน่ารักมาก คือเราบอกทางที่โรงแรมไปว่า คุณมะปรางเอาดินเนอร์เป็นอะไร เป็นแบบอาหารฝรั่งไหมคะ อะไรอย่างเงี้ย ไม่อยากกินอาหารใต้ค่ะ <laughs> คิดถึงอาหารใต้ค่ะ แล้วเนี่ยดูดิ หมูฮ้อง กุ้งผัดกะปิสตอ น้ำพริกกะปิ เนี่ย อันนี้ทุกคนค่ะ จริงๆ คือเขาปกติเสิร์ฟเป็นข้าวขาวใช่ไหมคะพี่โรแต่ว่าหนูอ่ะ แพ้ข้าวขาว ก็เลยเตรียมข้าวไรซ์เบอร์รี่มาให้ น่ารักมากเลย ขอบคุณนะคะ
แต่ก่อนที่จะทานเราจะต้องมาถ่ายรูปให้เหมือนคิมเบอร์รี่ให้ได้ เรายังขาดแก้วแบบ มาครีทอร์แก้วไวน์ก็ได้แต่ดิ ยังไงมาแล้วโอ้ยที่รักอันนี้คือสวรรค์ และแค่เราคิดอะไรปั๊บอะทุกอย่างจะมาปุ๊บเลยอะ daddy นี่หนูบอก daddy ใช่ไหมว่าหนูอยากกินอาหารใต้อะ เนี่ยนี่เราตายแล้วหรือเปล่าเนี่ย Oh my god
น้ำเปล่าออกก่อน
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ อันนี้มีน้ำแข็ง
ที่นี่มีไวน์แดงไหมคะ
มีจ้ะไวน์แดงก็มี ค่ะ รับด้วยไหมคะเดี๋ยว
ได้ค่ะแก้วไวน์วางบังอยู่ ติดตามชมนะคะมะปราง Story EP 1 นะคะ หวังว่าทุกคนจะชอบนะคะยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ในทุกสิ่งทุกอย่างที่ทุกคนทำได้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจแล้วก็เป็นหน้าม้าให้กับมาด้วยนะทุกคน แล้วเดี๋ยว EP 2 เป็นอะไรจะไม่บอก ตามชมนะ ชน เออรี่พยายามที่สุดแล้วที่จะอ่ยู่ผู้หญิงนะคะ
ใช
โอ้โห โอ้โห เฮ้ยไอ้แกจะวิ่งทำไมทำไมทำไม up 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 up
Five.
Hello.
Hi.
Hi. บ๊ายบายฮารี่บ๊ายบาย
Oh, you scratch my. Don't wanna listen.